นอกจากหมูเห็ดเป็ดไก่ของไหว้เจ้าแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่
ครับ
คนไทยเชื้อสายจีนวันนี้ไปซื้อหากันเยอะนะฮะก็คือทอง
ครับ
นะซื้อเก็บก็มีซื้อไปให้ลูกหลานก็มี
ครับ
นะฮะซื้อไปให้เป็นรางวัลให้กับพนักงานลูกจ้างก็มีอยู่ไม่น้อยนะฮะวันนี้ทางคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีบอกโอ้โหคึกคักมากนะฮะจริงๆแล้ว การซื้อขายทองเนี่ยคึกคักมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะฮะเพราะว่าทองนั้นช่วงนี้ลงนะฮะวันนี้เฉพาะวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณจิตติบอกว่ายอดขายเพิ่มขึ้นประมาณสัก 15% เพราะว่าทองปรับตัวลดลงจากปลายปีที่แล้วเนี่ยประมาณร่วมๆ1,000ได้นะครับแล้วก็เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นด้วยทำให้ราคาทองในประเทศวันนี้ถูกลงมากเข้าไปอีกนะฮะเงินบาทเนี่ยนะฮะแข็งค่าขึ้น1บาททองคำก็จะถูกลง800บาทนะครับวันนี้ราคาทองนะฮะทองคำแท่ง รับซื้อที่ 23,500 บาทขายออก 23,600 บาทนะฮะทองรูปพรรณรับซื้อ 23,164 บาทขายออก 24,000 บาทนะครับ
ครับ
วันนี้ร้านทองก็คึกคักนะฮะ
อืม
ที่เยาวราชก็คึกคัก
ครับ
นะฮะเพราะการไปจับจ่ายใช้สอยนะฮะซื้อสินค้ากันนะครับไก่ก็ไก่ไหว้เจ้าก็ประมาณ300นะฮะเป็ดก็350ตามขนาดแหละ
ใช่ฮะ ครับ
นะฮะหมูอะไรต่างๆนะฮะดูแล้วที่ราคาใกล้เคียงกับปีก่อนนั้นก็มีแอปเปิลสาลี่ทับทิมขนมเข่งขนมเทียนราคาใกล้เคียงกับปีก่อนนอกนั้นแพงขึ้นหมดนะโดยเฉพาะส้มนี่แพงขึ้นเลยนะครับเป็น80
ครับ
ถึง 100 บาทต่อกิโลนะครับนี่ฮะ ที่เยาวราชนะฮะ ก็คนไปซื้อ ส้มซื้อเกาลัดก็240ต่อกิโลทับทิมก็350 บาทต่อกิโลนะครับ ที่อื่นด้วยนะครับวันนี้นอกจากที่เยาวราชแล้วที่อื่นก็มีความคึกคักมากอย่างเช่นที่พิษณุโลกตลาดเทศบาลอำเภอเมืองพิษณุโลกก็มีประชาชนจำนวนมากนะโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนก็ไป ซื้อของไหว้เจ้ากันนะครับเหมือนกันนะฮะส้มเนี่ยแพงขึ้นทุกที่นะครับที่พิษณุโลกเนี่ยกิโลละ90 101นะฮะยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม ครับ
และเหมือนกันนะเกือบทุกที่ก็ร้านทองในจังหวัดนั้นในอำเภอเมืองนั้นก็จะคึกคักมาก
ครับ
มีคนเข้าไปซื้อทองกันเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ
แล้วก็มีจังหวัดที่จัดงานตรุษจีนยิ่งใหญ่เนี่ยนะฮะก็เราจะนึกถึง
ครับ
นครสวรรค์ภูเก็ต แล้วก็สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีเนี่ยปีก่อนเนี่ยมีข่าวเรื่องอุบัติเหตุพลุ
สุพรรณบุรี ครับ
นะฮะก็ทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าปีนี้เขายังจัดงานยิ่งใหญ่นะฮะ ใช้ชื่องานว่า ตรุษจีนสุพรรณบุรีปีทองนะฮะ ก็ จัดงานสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ 5 ปีมังกรสวรรค์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยทางผู้จัดงานเขาบอกจะไม่มีพลุแล้ว เพราะว่าจะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ
อืม
จะใช้วิธีการคือใช้เลเซอร์เนี่ยยิงแทนจุดการจุดพลุนะครับ เพื่อให้ประชาชนแถวนั้นก็จะได้สบายใจ จะได้ไม่มีข้อผิดพลาดซ้ำรอยอีกนะฮะ
อืมอืม
พอปีที่แล้วก็มีคนตายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็เหมือนกับตอนขึ้นปีใหม่ไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่ซันติก้าใช่ไหมก็เพราะพลุ
ใช่
ตรุษจีนปีใหม่จีนก็มีพลุ
ครับ
นะตอนนี้ก็เลยงดนะฮะก็ผ่านไปแล้ววันนี้นะพิธีเปิดนะฮะ
ครับ ครับ อุทยานมังกรสวรรค์
อุดรธานีก็มีการจัดงานนะฮะอุดรธานีนะครับ
ครับ
ที่นั่นก็มีการจัดงานเหมือนกันนะครับศาลเจ้าปู่ย่าในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับเขาก็จัดงานขึ้นมาเป็น10 ปีแล้วที่นั่นนะฮะก็มีการประกวดนะฮะ คล้ายๆกับให้บรรดาประกวดหมวยชาวจีนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็มีการประกวดให้เด็กๆมานุ่งชุดจีนแล้วก็เดินประกวดกันนะ
ครับ นี่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของสงขลานะครับ
ครับ
ที่นั่นก็คึกคักไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็มีคนนำเครื่องเซ่นไหว้นะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับมาสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองของสงขลานะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวสงขลาก็ให้ความเคารพนับถือนะฮะสงขลาหาดใหญ่หาดใหญ่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นฮะคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็เดินทางเข้ามาเที่ยว ตรุษจีนที่หาดใหญ่ก็ไม่น้อย
ใช่
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะที่คึกคักเป็นพิเศษปีนี้ก็คงจะเป็นที่เชียงใหม่ นะครับวันนี้ทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่คุณรวิวรรณ เนตรคเวสนะนะฮะก็บอกว่าที่สนามบินเชียงใหม่ ก็ทางทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยฮะก็เตรียมความพร้อมในการให้บริการนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนที่เดินทางมากับเที่ยวบิน เช่าเหมาลำโดยตรงหรือว่า charter flight นะฮะซึ่งทางด้านของคุณรวิวรรณบอกว่า จากข้อมูลที่ตรวจสอบล่าสุดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 เลยนะฮะกุมภาพันธ์เนี่ยมีทั้งหมด 126 เที่ยวบินนะฮะเที่ยวบิน charter flight ของสายการบินต่างๆนะฮะ ไต้หวันมาเชียงใหม่นะครับมีบินเข้าบินออกมีเส้นทางโดยตรงมาจากเฉินตูมาเชียงใหม่นะครับมีเฉินตูไปดอนเมืองแล้วมาเชียงใหม่ ก็เยอะเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของภาพยนตร์ซึ่งสร้างชื่อให้กับเชียงใหม่ก็คือ Lost in Thailand นะฮะแล้วก็เป็นภาพยนตร์ถล่มรายได้ประวัติศาสตร์ของเมืองจีนด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็มาถ่ายทำที่เชียงใหม่
อืม
ก็เกิดกระแสตามรอยหนังเรื่องนี้ก็อยากจะมาเที่ยวที่เชียงใหม่เพราะว่าในหนังนั้นก็ให้เห็นถึงวัดวาอารามประเพณีการไหว้นะฮะการนวดสปาผู้หญิงแบบยิ้มแย้มแจ่มใสและผู้หญิงชาวเหนือผู้หญิงเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหใช่ไหมฮะยิ้มทีพูดที
อืม ครับ
อากับกริยาความอ่อนช้อยนี่แบบ โหแบบละลายหัวใจคนได้ทุกชาติ นะโอ้โหอย่าว่าแต่คนต่างชาติเลยเราเห็นเนี่ยคนภาคกลางหนุ่มกรุงเทพเนี่ย
อืม
หนุ่มกรุงเทพเป็นคุณธีระไปเห็นเนี่ยก็แบบโอ้โหใช่ไหม
ก็
พี่ธีระ
ละลาย
ละลาย
เจ้าแบบโอ้โหตายละลายแบบแล้วในคนจีนนี่ก็แบบเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะมานะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็อากาศที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็ยังสบายๆเขาก็อยากจะมาและอีกอย่างก็คือว่า
ครับ
charter flight จากบ้านเขามาที่เชียงใหม่เนี่ยก็ไม่แพง นะฮะก็ไม่แพงเขาก็เดินทางมานะฮะและยังมีอย่างอื่นอีกนะฮะมีมวยไทยในหนังนะฮะที่แสดงให้เห็นถึงรถตุ๊กๆเนี่ย
อืม
เออ
นะพระเดินบิณฑบาต
อืมอืม
ครับ
วัดดอยสุเทพ ก็ทำให้เชียงใหม่ปีนี้คึกคักเป็นพิเศษนะ
ครับ เกือบ 100% ฮะฉากที่ใช้ในเชียงใหม่เกือบ 100% ของหนังเลย
ใช่ใช่
อืม
เออ
นะฮะ
นี่ฮะ
แล้วหนังเรื่องนี้จะฉายบ้านเราเนี่ยในช่วงนี้แหละตรุษจีนด้วย
ฉายแล้วนะรู้สึก
ครับ
ฉายแล้วใช่ไหมฮะ
ว่าฉายแล้วนะ
เออ
7 กุมภา
ครับ
อืมอืมนะฮะจังหวัดอื่นๆนะฮะ ถ้าหากว่าท่านชมอยู่หน้าจอก็ บอกกล่าวทาง SMS หรือว่า Twitter เข้ามาในรายการก็ได้นะเหมือนท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าที่เชิญชวนให้มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่พิษณุโลกนะฮะที่พิษณุโลกเขาก็เชิญชวนให้มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมจังหวัดอื่นนะฮะมีอะไรที่น่าสนใจก็บอกผ่านทางหน้าจอเราได้มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ ทวิตเตอร์มาด้วยนะฮะตรุษจีน นี่จะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะแล้วก็จำไว้อย่างเดียวก็คือว่าช่วงนี้ก็ พูดจาดีๆอย่า
อืม
เด็กๆหนุ่มสาวก็ไปถึงบ้านไหนก็ไปอวยพร
ครับ
นะก็ท่องเอาไว้คำเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะคำท่องวันตรุษจีนนี่มีเยอะแยะ
อืมอืม
นะครับเอาคำพื้นๆก็ได้อย่างซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดใช้นะฮะความจริงคำว่าซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดใช้เนี่ยเวลาเขียนนะต้องใช้งองูนะ
ซิงเหรอ
ซิงใช่แบบซิงซิงไง
อ๋อ ซิงเจี
อ๋อ
ใช่ไหมคุณรู้จักว่าซิงซิง
ยอยู่อี รู้ฮะ <laughs> ซิงเจียอยู่อี
ใช่ ซิงก็คือใหม่ไง
เออ
ใหม่ฮะซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกฮวกนี่ก็คือกอไก่เดี๋ยวไม่ใช่ดอเด็ก
อ๋อ
อืม
ฮวกใช้
ซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกใช้
ใช่แต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยก็มักจะเขียนเป็นนอหนูเป็นซิน
อ๋อต้อง
เออ
แล้วก็หวด
งง ต้องฮวก
ใช่อันนี้ก็คือเฮียชัชวาลจากสมาคมตระกูลตั้งที่จันทบุรีเขาฝากบอกมาว่า ช่วยพูดหน่อยเวลาเขียนเนี่ยมันต้องแบบซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชัย
อืม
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 ก็ท่องแค่นี้แล้วก็อวยพร
ครับ
นะ อาม่าอากง
อืมอืม
แล้วก็
เราก็จะได้อั่งเปา
อย่าดื้อแล้วก็จะได้อั่งเปานะช่วงนี้ก็ไม่พูดจาด่าทอไม่ให้ร้ายกัน
เออ ครับ
นะแล้วเด็กๆก็อย่าดื้อเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ตีเด็กในช่วงนี้ด้วย
ครับ
นะเด็กดื้อแค่ไหนก็เขาจะไม่ตีนะแต่ฉะนั้นเราก็อย่าดื้อ
อ๋อ อืม
ให้เขาแบบรู้สึกหมั่นเคี้ยวอยากจะฟาดมันสัก
เขาไม่ตีแต่เขาจะจำไว้
อืม
เดี๋ยวรอพ้นตรุษจีนก่อน
หมดตุจีนพบ
<laughs> ชุดใหญ่
บัญชีทบต้น พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอลลีน แร่ธาตุชนิดใด มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย A แคลเซียม B ฟอสฟอรัส พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอลลีน มูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอลลีน มูลค่า 500 บาท